กรี๊ดทั้งสตู โก๊ะตี๋ คุกเข่าขอแต่งงาน แฟนสาว กลางรายการหลังดูใจนานสิบปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงอารมณ์ดี สำหรับโก๊ะตี๋อารามบอย ที่ก่อนหน้าได้คุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแฟนสาว คุณกวาง ไกลถึงทะเลมัลดีฟ ทำเอาหลายคนต่างร่วมเข้ามาแสดงความยินดี ก่อนจะเจอปัญหาหลายอย่างจนทำให้งานแต่งต้องเลื่อนออกไป ล่าสุดนับว่าเป็นข่าวดีอีกครั้งเมื่ออินสตาแกรม แอท อาร์ โอ อี พี อาร์ บอนหรือคุณศินาพรชิตตะวัน ทีมงานรายการ Today Show ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอโมเมนต์หวาน เมื่อพิธีกร โก๊ะตี๋ ได้คุกเข่าพร้อมช่อดอกไม้จากนั้นเผยความในใจและขอแฟนสาว คุณกวาง แต่งงานกลางรายการ ทำเอาแฟนสาวถึงกับแอบมีน้ำตาแห่งความปลื้มปีติเลยทีเดียว ทั้งนี้ระหว่างคุกเข่าขอแต่งงานโก๊ะตี๋ได้กล่าวกับแฟนสาวว่า ขอบคุณระยะเวลาสิบปี ที่กวางอยู่เคียงข้างกันขอบคุณที่ให้โอกาสแม้ว่าจะผิดพลาดขอบคุณที่ตักเตือนสัญญาจะปรับปรุงตัว และจะทำให้ได้อย่างที่ฝันกวางไว้ แต่งงานกันครับ หลังจากนั้นคุณกวางได้ตอบรับว่า ค่ะ พร้อมเสียงกรี๊ดดังทั้งห้องส่งเลยทีเดียว